การที่เราเห็นโลกมันเป็นไปอย่างเนี้ย บางทีเราก็บ่นว่าแหมโลกเนี่ยมันวุ่นวายเหลือเกิน แต่เรามักชี้ไปถึงปัญหาที่อยู่ภายนอกเสมอ เวลาโทษว่าโลกวุ่นวายเนี่ย เราจะบอกว่า นะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การเมือง นะหรือว่าทางการรบ หรือการแข่งขันแย่งชิงชิงดีชิงเด่นกันในสังคม เราบอกแหมวุ่นวายจริงๆ แต่เราพี่น้องเคยกลับหันมามองตัวเราหรือไม่ ว่าแท้แล้วบางทีไอ้ความวุ่นวายจริงๆมันอาจจะอยู่ในใจของเราก็ได้ ความวุ่นวายที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงเนี่ย คือการที่คนเราเนี่ยนะจดจ่ออยู่กับดุนยาหรือว่าโลกนี้มากเกินไป ปล่อยให้นับซูไอ้ความอยากความทะเยอทะยานมันมาครอบงำชีวิตของเรา บางทีปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา ก็คือเรากำลังนิยามคุณค่าของตัวเองผิดๆไปนิยามด้วยกับตำแหน่ง ด้วยกับสถานะต่างๆที่มันฉาบฉวย ที่มันผูกไว้ด้วยกับการยอมรับจากผู้อื่น พอไม่ได้มา ก็มีความรู้สึกพอได้มาก็กลัวจะสูญเสีย นะความกังวลมันจึงกัดกินหัวใจไม่รู้จักจบสิ้น ชีวิตจะจัดการได้ง่ายเยอะครับพี่น้องถ้าหากว่าเราน่ะปล่อยตนเองจากไอ้พันธนาการของความอยากมีอยากได้ตรงเนี้ย แล้วก็ความต้องการอยากเป็นที่ยอมรับของผู้คน แม้ในโลกภายนอกเราอาจจะมีตำแหน่งสถานะทางสังคมอะไรหลายๆอย่างนะ แต่เราจะไม่เอาสิ่งเหล่านั้นมาไว้ในหัวใจของเรา หรือว่าเอาแต่พูดถึงมันเพราะฉันเป็นอย่างนั้นเพราะฉันอยู่ในตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ไม่ต้อง เรามองแค่มันเป็นอามานะห์ที่เราจะต้องรับผิดชอบแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็ปล่อยมันไป เท่านั้นเอง ฉะนั้นพี่น้องครับบางทีโลกไม่ได้วุ่นวาย แต่ที่วุ่นวายคือตัวของเราเองมากกว่า เราต้องลองพิจารณาดูนะ